กูด oh, ้แหละโตนี่แหละโอ้ส่วโตอืมบักเนตนี่บอกโอบักเนตนี่แหละโอ้หนาเขียดมาสีคลาสอืมนี่มันเทียรกับได้ยิงอืมไดสอนได้ยังมากกับน้าตูเนต์ตูเน่ตีน้องกินยาวๆอยู่อืมตูอื่นมันบอกม่ได้เป็นอยังคือวางสั่งบอกไปดี่เฮ้อ ขั้นบัสที่เจมันนอ้แม่ว่าตอนไหไงขั้นเดียวย้อมตอนนั้นก็ได้ยูดอกก็ไปไปขัก็แม่โอ้ก็แมุ่กขั้นเหลืออยู่ท้องกนเห่าบอกว่าเหลียอยู่สองตายยู่เข้าบไปโอ้ยยิีมจะชอบนี่ไป บอกกับบ่ได้เลยจีบอกกัเทียนอืมก,กินนอยาบัตได้มาบันกินน้ำกันคือเขากิน,น,นก,กันเลิดเอนะาไปเดีอื่เนี่ยไปเียวอื่นไปเพราะไม่ไไมีผู้ไปเพ่ีผู้ไปเนื้ออ้ยค่ะไปเเดนอดเอ้าซางวาจันสนเออหัวคูนี่มันหัวเล็กหคูนี่ก็หม,มัอเล็กมันม่ไม่ยังเสรมได้หรอกครับม แมว่าวันนั่นก็นยังว่ไปอืมก็นยังไปจต,ต้องคนเท่านี้่ก็ต้องเหนีต่หหนต๊ไปหาัน็ตไปหามาเล่นมามาห้องไปน,นี่น้องเพียร์กนไจะเน็ตไปโซก็ไม่ได้ไปโซ่ก็มีมอ,อีิอ่าบ่ว่าจะไปว่าเด็กคิดใจกูจะกินย้อนมั่นชุมืนอนด้วยไงได้ป่านแมวอ่ยแม่คือมาเห็นคอยค่ะ ทำนั้นก็มีมันนนะบอกทำนี้จะคูนีกสตล์อะไรกันไทยบักเน้นะบอกเลือดซุ้มนั่นก็กรบอกกันว่ามวยอะนีี่ง้ยนกำผ่ากำพ่อยตีกำพ่อยตัดแขน่อยนี่มชูจ่ายเป็นมือแท้ทุบก็ตูบตนีเวว่า อดคุณอดที่ประเทศจนแม่ใ่แม่ใู่เห็นอยู่ตีแม่ใหญ่ขันท้าใจ่้นี่ตัวรูปซ่ามาแบบโลดนี่ยุกไล้กมือม้อนนัอแม้อนม้อน่นี่กรบอกน่ไรแม่บแม่ใหญ่แม่แม่ตัโตสจ้ะ น้าเขาไม่ถนาดก็ผิวน้าเนี่ยผิวมาเดี่ยวกับเงบ่เบลี่เขานเนี่ยเบอเบินแน่นแน่นเห็ดนาหายดจอุ้ยกระอชาเห็ดไปัำไมปากมันนี่หองมันนี่คันแม่ก็อยากที่อยู่มั่นหน่อยยเห็ด